สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่1 ตุ
ตุ ลา
ลา
คม
คม พ.ศ. 2564เป็นการ วิชาการงาน
งาน อา
อาชีพ
ชีพ บอกวิธี
แบบวิธี
บอก
แบบ
บอก บอก บอก
บอก
วิธี
วิธี
การเลือกใช้
การเลื่อน ใช้
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม 1
ชุด
ชุด
ที่ใส่
ที่ใส่
อยู่
อยู่
บ้าน
บ้าน
ควรแต่งกาย
จุดตัวแขนตาย
ตามสบาย
แต่ต่อไป
เรียบง่าย
เด็บได้
สวมใส่
สวมใส่
สบาย
ตับไป
สะดวก
ผักเบือด
ต่อการลุก
ตอนตันลุ้น
นั่ง
ยัน
<coughs> เดิน
นิน สอน
<coughs> ชุดที่ใส่
รถที่ใจ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ควรเป็นชุ
คือคุณไปเรียนชุด
ด
ที่ชุด
นักเรียน
นักเรียน
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ตามกฎ
ตามกฎ
ระเบียบ
ระเบียบ
ของโรงเรียน
ของโรงเรียน 3
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
สวมใส่
หัวใจ
ไป
ไป
วัด
วัด
ควรแต่งกาย
มองแขนตาย
ด้วยชุด
ด้วยชุด
สุภาพ
สุภาพ
เรียบร้อย
ยิ้มน้อย
เด็กชาย
เด็กชาย
สวมกางเกง
ตัวน้ำเจน
ขายาว
แขนยาว
เสื้อเชิ้ต
เสื้อเชิ้ต
แขนสั้น
แขนสั้น หรือ
หรือเสื้อแขนยาว
เสื้อเส้นยาวแขนยาว
เด็กหญิง
เด็กหญิง
สวม กระโปรง
ตัวจับโคน
หรือ
หรือ
นุ่งผ้าถุง
ถุงผ้าขน
สวมเสื้อ
สวมเสื้อ
ปิดคอ
จะพอ
ไม่นุ่ง
ไม่นุ่ม
สั้น
สั้น
หรือ
หรือ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
บางเกินไป
บางเกินไป
บอกวิธี
บอกวิธี
การเลือกใช้
การเลือกใช้
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม
กับรูปร่าง
กับรูปร่าง
และ
และ
วัย
วัย
1
1
เสื้อยืด
เสื้อยืด
ยืด
ยืด
ลักษณะ
ลักษณะ
ของการ
ของการ
สวมใส่
สวมใส่
เสื้อผ้า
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 ชุดนี้
ชุดนี้
เหมาะสม
เหมาะสม
กับผู้ที่
กับผู้ที่
รูปร่าง
รูปร่าง
อ้วน
อ้วน
ผิวขาว
ผ ขาว
ผิวขาว
เขียวขาว
เป็นวัยรุ่น
มีวัยรุ่น
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
แบบนี้
แบบนี้
มัก
นะ
เหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับ
ใส่ไป
ใส่ไป
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
หรือใส่อยู่ที่บ้าน
ใจที่บ้าน เสื้อ สอน
เสื้อคลุม
เสื้อพรม
กันหนาว
กันหนาว
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ชุดนี้
ตัวนี้
เหมาะสม
เหมาะสม
กับผู้
กับผู้
ที่มี
ที่มี
รูปร่าง
รูปร่าง
ผอม
ผอม
ผิวขาว
ดูขาว
ยังเป็น
จำเป็น
<coughs> วัยเด็ก
วัยเด็ก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ชุดนี้
ชุดนี้
เหมาะสำหรับ
โดนจำกัด
ใส่ไป
ใส่ไป
ที่ห้าง
ที่ข้าง
สรรพสินค้า
ทำจิตสังขาร
สรรพ
พัก
สิน
สิน
ค้า
ค้าน
ค้า
ห้าสาม
เสื้อสูท
เสื้อสูท
เสื้อผ้าชุดนี้
เสื้อผ้า นี้
เหมาะสม
เหมาะสม
กับผู้ที่มี
กับผู้ที่มี
รูปร่าง
รูปร่าง
อ้วน
อ้วน
ผิวขาว
เหนียวขาว
เหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับ
วัยผู้ใหญ่
แต่ผู้ใหญ่
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ชุดนี้
ชุดนี้
เหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับ
ใส่ไป
ใส่ไป
ที่ทำงาน
ที่ทำงาน
หรือ
หรือ
สถาน
สถาน
ที่
ที่
ราชการ
ราชการเด็กหญิงปอพรชนาจูจำปอตามปัจจัยได้ที่ค่ะสวัสดีค่ะ